มาแล้วนะครับกับ Ford Ranger XLT 4 ประตู คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ออปชั่นครบๆสีเทาควันบุหรี่สียอดฮิตนะครับของ Ford ในตัว XLT คันนี้นะครับได้ล้อแม็กขอบ 18 เลยนะครับ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย เป็นสีเทา คันนี้ทั้งออโต้แล้วก็ manual ได้นะครับในคันเดียว เป็นเบาะหนังสวยๆ ไมล์น้อยๆ เป็นไฟหน้าออโต้เลยนะคันนี้นะครับ ก็คือออปชั่นครบๆ จะเป็น cruise control แล้วความเร็วอัตโนมัติเราก็มีมาให้นะครับในตัว XLT การใช้งานมาน้อยจริงๆ สภาพเบาะตัวนี้ก็คือคงสภาพมากถุงหุ้มเบาะก็ยังติดมาเลย โดยรวมแล้วนะครับ สวยรถเดิมนะครับกับงวดที่อยู่ที่ 9,000 จะมีค้ำโช้คมาให้จากโรงงานนะครับ ก็คือพูดง่ายว่ารถคันนี้สมบูรณ์มากนะครับ สภาพเหมือนป้ายแดงเลย แต่ว่าราคาหายจากป้ายแดงเยอะเลยนะครับผมถ้าหากลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรถคันนี้นะครับผมสามารถติดต่อกับผมได้กับเบอร์ท้ายคลิปเลยนะครับ